Mitsubishi Triton Plus เครื่อง 2004 กับ Prins VSI 2 ราง K9 นะครับ นี่เรามาดูเมื่อเรา ปรับจูน แต่ละภาระโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราลองมาดูนะครับว่าค่าการปรับแก้เชื้อเพลิงเนี่ยของตัวรถเนี่ย ระหว่างแก๊สกับน้ำมันเนี่ยนะครับ มีอัตราการปรับแก้ ได้ดีแค่ไหนนะครับ อันนี้ค่า short trim จะอยู่ประมาณ 0 1.6 นะครับ เราลองมาดูเป็นแก๊สดูครับ นะครับ เห็นไหมครับขณะที่เราปรับเป็นแก๊สแล้วเนี่ย ค่า short trim long trim เนี่ย จะอยู่ ใกล้เคียงกับตัวน้ำมัน นะครับเห็นไหมครับ เริ่มปรับแก้ลงมาเหลือ 1.6 0 1.6 นะครับ อันนี้คือเราปรับจูนได้ สมบูรณ์แบบใกล้เคียงกับน้ำมัน มากที่สุดนะครับ